แดงแสงตะวันชนกับโนดมีสารพัดพิษเล็ก แดงแสงตะวันชนกับโนดมีสารพัดพิษเล็ก เป็นไปตามคำมั่นสัญญาเป็นไปตาม ข้อตกลงนะครับในที่สุดแล้วก็ซึ่งเวลาชนก้องกุยกันนะครับ แดงแสงตะวันหรือว่าแดงลูกทวดก้องนายไพรินเทศบาลถาประจานะครับ เด็กแต่เช้าเราก็ไปเยี่ยมของเยี่ยมขายก็บอกว่าชน1,000%ครับไม่ต้องห่วงครับ ท่านผู้ชมก็ได้แล่ตามที่ เนี่ยครับตามที่โปรแกรมได้ประกาศไว้ตามที่ทางสนามได้ประกาศไว้นะครับ เดินทางมาถึงกุยกับกุยชนกัน1,200,000 บาทครับ เป็นดำในจอทีวีก็คือโนตมีสารพัดพิษเล็ก เรื่อยลมเนื้อ ก้องกำนันตุ้มปองน้ำปลายถอยสิ
ใส่บางนี้ไปดิ
เอาหัวต่อเขาครับนาฬิกาจับเวลาเริ่มเดินความมันในสนามครับ
คือบอกได้เขาตัวน้ำเขาดีว่ามันดีหน่อยช่วงนั้น ตอนเจียงมันนี่ไม่เอาผมใส่สายเขา แล้วเขานี่มันตกจน อะไรวิชาอะไรจบ
อัดยัดเข้าไป
ว่าเป็นแผ่นผ้าแล้วก็
โอ้
และมีประโยชน์ ทุ่งกับทุ่งก็ได้ทิมก็ได้แต้งก็ได้นะเดี๋ยวนะ นั่นแหละประโยชน์
ตุ่มติ้งลุง
เพื่อนนาทุกโบคนแรงนาคนแรงนานี่เลย
กดไปไอ้แดงที่ขึ้นมา
นาเราทุ่งแต่เราทุ่ง
แดงเทศบาลทับประจะ
อะไรจบตาจุดนั้นแล้วจบ
ว้าว
นี่ตาจุดนี้จบ ขอเหมือนเลียวบูเนี่ย
ส้มราคาหัวล้านนะครับนะเนี่ย
นักเลยเร็วข้างซ้าย
เล็กนะคะจากน้ำ
ข้างซ้ายอีกเลยตึงเร็วไปเพราะว่ามันโซ่มันไปยาว แต่ว่าถ้าเท่งติด
นี่ไอ้ดำที่ขึ้นไปที่ขึ้นไอ้แดงดักไว้ไอ้แดงพาไปไหม
ไป สองถอยสามถอย
อันนี้มาเห็นว่ามีไปคาดไปแล้วข้างซ้ายตัวดำ ผมบอกแล้วว่าคาดตั้งแต่ตรงนี้นะ อันปักไปแล้ว วิกลับพอเราเห็นบ้าแล้ววิกลับ
ไอ้ดำพาไปไหมกดไป
เนี่ยวิชามันเนี่ยลูกเนี่ยวิชามันวิชามัน
ไอ้แดงที่ขึ้นไป
วิชาดีกับวิชาดีวิชาดีต่างกู
มันเรียนเทคนิค
ไอ้ดำได้เปรียบนะอ้อยไปนี่ครับ อ้อยไปนี่ ยกมากๆเนื้อ
ยกไว้เลยยกไว้เลย เรียบร้อย
เรียบร้อย เรื่องมาเรียบร้อย ไม่
แรงเลย
ร้อยนี่เว้ย
โตไป แดงกลับโค้ไว้แล้ว โตมา
ใ
ดำขามั่ง
ครจะแข่งว่าใครกันนักเดียวรู้แล้ว4 นาทีมาแล้ว4 นาทีนะเด่น4 นาที ไปผ่าน4 นาทีไปเบียบ นี่ไอ้ดำกดไป
ลมเนื้อครับ
ดำหรือแดงแดงหรือดำ อีกอย่างอ่ะบทสรุปไม่ได้ที่ ใครอยู่ใครไป นี
ไป่ ตัวไปพาไป
ไอ้ดำแกล้งแรงไอ้แดงก็ค่อยโตมา
พามา
ถ้ามันแรงดีมันก็มันเอาตายนี่ก็จัง
แล้วว่าเร่งเคยเม็ดโดนกันนี่
นี่เป็นพวกมึงก็แค่มือเหลากัน ครับ อันนั้นก็อยากฆ่าแต่มันได้ฟังตายเลย
นี่
เนี่ยวิชา เนี่ยวิชามัน
นี่อยู่บนลาว
แดงกลับยกไปเลย ไม่กลับเลยเนยยกไปแล้ว เลยยกตานี้ ดำพลิกลุกมา โตไปต่อ แล้วว่าเร่งเคยมีมาว่ากันนี่ จนทางเดียวกันเหมือนกัน อาจจะได้เลยจนจบทุกคู่กับวันนี้ครับ
ไปเลยลุกมาถากับสายเลือดของเรานะทีนี้นะครับเจ้าทุ่งครับ
ครับ
ลูกวัวได้ครับอยู่แล้ว
โอ้ยหมาก โอ้ยหมากไอ้แดงตีปนไม่ปน ไอ้แดงต้องแลกกับพลังงานนะครับที่ต้องใช้พลังงานหมากในการยก
อยู่แล้ว อยู่แล้วอันนั้นก็อยากกัดคุมการเม็ด ก็วักเม็ดเลยตรงกลาง แต่เลยก็วักเม็ดนะเดิมตรงกลางแต่ก็อยาก ติ้มเจ็บอ่ะ แหล่กลางสายการเม็ดเขา แต่พอมาวัวนี่นายมีนับมีนก
อากาศวันนี้นะครับโอกาสลุดโอกาสเข้ากลิ่นเนี่ย
ไม่รู้ตัวไหนเลื่อนดวงเลย
มีได้รุ่งกับเข้าก้อน ความชื้นมันมา
เข้าการกลางเลย แทนผู้ใหญ่เล็กกับชาวบ้านเหลืองเองครับ ราคาเช็ดโรงเลย เซียนมันเชื่อนะคนนั้นเพื่อว่านานๆตัวดำลึก
มันแพ้ที่นี้ครับ
แพ้ที่นี้กันแพ้ที่แดงดำ
อย่างสู้ซี่ครับ
ขึ้นมาได้แล้วนี่
อย่างสู้ซี่อย่างสู้ซี่
ไม่เลยไม่เลยมานี่
สถานการณ์ยังสู้ซี่มาก
มันเกิดเพเป็นต่อเมื่อนาลอยครับเป็นครับ ไอ้น้ำว่าเราเพสาธิตไม่ใช่เพตัวนี้นี่ เพก็ไปจางตุ่มใหญ่นู้ แชมเปี้ยนเม็ดมะม่วงนี่มาบ้านครับเม็ดเลยไม่เลยครับ ตอนไหนวันนี้ครับใกล้กับอาจารย์อาจารย์ได้เดินมาที่วันนี้เดือนนี้รอบรุ่นงานรุ่น
นี่ดูกลาง อย่างต้นได้นะครับควายแดงก็ยังโอเคอยู่
เยอะตังมาแล้วนี่
ถือว่าสู้ซี่สู้ซี่มากเลย ไอ้
ยิวแล้ว ยิวแล้ว ยิวแล้ว
ปลอดไป
แข่งนอกแล้วอาจารย์
กองเสื้อแล้วกองเสื้อแล้ว
หมายเว้นเดือลูก
กองเสื้อ กองเสื้อกับกองเสื้อกองเสื้ออะไรยกก็ไปแล้ว
อยู่บนตลอด ใช้น้ำหนักเทอยู่บนตลอด
กองเสื้ออะไรยกก็ไปแล้ว
ไอ้แดงได้เทไปนี่ ไอ้ดำปลาไปไหม ไอ้แดงป้าบ้า แข็งแรงกับแข็งแรง แข็งแรง
มันไปยากล้ามันไปยากซื้อครับ
แข็งแรง
ร้อยเกินครับร้อยเกินครับ ไอ้นี่ตัวนี้
นี่ ป้าไปป้าไปไอ้ดำก็ตีขึ้นไปไหม
ตัวได้ลมตัวได้หนักเลยดิ
หวัดเสี้ยวนะเดี๋ยวนะ
14 นาทีครับ14 นาที
14 นาทีไม่มีพักไม่มีหยุด ไม่มีสะดุด
ต่างควายทางแข้งแกร่งใครจะอ่อนก่อนใครกันนี่ต่อเดียวใครจะอ่อนก่อนใครกันนะเด่น ไอ้แดงก็มาเต็มตั้งเต็มกะละมังเต็มคมเต็มชาม
วันคนมันไม่เนื้อวันนี้เนื้อเต็มครับ จิตคุณเอามั้งอ่ะ มา
ไอ้แดงก็ตะวัดขึ้นมามีประโยชน์แดงมีประโยชน์ดำเข้าไปไหม เอาก็ตั้งไว้ ยก ยก นี่ไอ้ดำตีขึ้นไปไอ้ดำปาขึ้นปอนปอนไม่ปอนดำลม ดำลมลมแล้วขึ้นมาตัวไม้นี่ แข็งแรงทีเดียวครับ หวาดเสี้ยวครับหวาดเสี้ยว
ร้อยกูได้แล้ว
ตึงไงตอนนี้ไปรับตังค์อยากจะเข้าเรา เอาความมาเล่น
นี่ไอ้ดำก็ยังสู้นะเด่นยังมันไปยาคาป้าเลย20 นาที ป้าเลย20 นาที นี่
อย่าท้อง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 
20 นาทียังมีแรง
ไฟล่างดำแรง
ได้ที่ยิงเนี่ยก็มันยิงเลย
มันกัดรูเต็มเกียร์เต็มทั้งเต็มกะละมังเต็มคมเต็มจำในกันทางท้องควายเลยครับ
ไอ้ที่นี่ฮะ
แดงหน้าตู้ไปลูกเดียวตาเป็นตังมังซ้ำทุกเหลว
บอกเลยว่าถ้าเกินที่บ้านอาทีกระโดดเลย
ไอ้จ้าตีเอาละครับน้ำไกลจะจมแล้วครับ
14:33 นาทีบ่าย 2:33 นาทีนะครับก็อาจจะทันก็รุดตายครับ
โอ้ย
เกียร์ดำเข้าไปครับเกียร์ดำเข้ามา
ยอมแต่เบี้ย
ไม่เข้าเลยครับ
แดงแสงตะวันหรือว่าแดงลูกทวดพลังใจเป็นก้อยชนะครับ แดงแสงตะวันหรือแดงลูกทวดพลังใจเป็นก้อยชนะครับ
เป็นฝ่ายชนะไป